เดี๋ยวคุณลูกค้าแจ้งหมายเลขนะคะคันนี้
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าแจ้งหมายเลขอีกหนึ่งครั้งนะ
คันนี้ เจ็ดสิบสาม ค่ะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก สองพันสี่ร้อยสี่ มีออโต้เซฟแคร์พัดให้ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้รถเกียร์ สี่สอง ค่ะ
คันนี้นะคะลำดับที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ Mitsubishi Mitsubishi ตัว Pajero Sport สองจุดสี่ ตัวเกียร์ออโต้รับปีสิบหกเจ็ดสิบหกกันเลยนะคะคุณลูกค้าออโต้เซ็ตพิกัดปรับมีให้นะเกียร์สี่สองกันเลยนะคะรุ่นนี้เลยนะสีขาวได้ไปด้วยราคาเปิดประมูล สามแสนหกหมื่น บาท
หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านเปิดเวลาประมูลนะขอบคุณมากเลยสามแสนหกหมื่นราคาเปิดมาแล้วนะสำหรับไปต่อราคาได้หกสองพันราคาเปลี่ยนแล้วสี่พันราคาเปลี่ยนแล้วหกสี่ราคาสามหกหกแล้วนะคะซื้อต่อบิดต่อให้ราคาได้เลยนะตอนนี้ราคาสู้มาถึงสามเจ็ดแปดแปดศูนย์ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะสองพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสามแสนหมื่นสองพันที่ออนไลน์นะซื้อต่อให้ราคาได้แปดสี่แปดหกราคาไปแล้วสามแสนแปดหมื่นหกพันราคาสามแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งสามแสนแปดหมื่นหกพันแปดพันราคาเปลี่ยนเก้าศูนย์ราคาเปลี่ยนสองพันราคาเปลี่ยนแล้วสามเก้าสี่เก้าสี่เก้าหกราคาไปต่อค่ะสี่แสนบาทกันแล้วค่ะตอนนี้ค่ะสี่แสนบาทสี่แสนบาทนับหนึ่งสองพันแล้วนะสี่พันแล้วค่ะสี่พันหกพันแปดพันแล้วค่ะสี่แสนแปดพันหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองแล้วนะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันค่ะสู้ต่อยกมาค่ะสี่พันแล้วค่ะหกพันราคาเปลี่ยนลานประมูลค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันลานประมูลมาก่อนนะสี่หนึ่งแปดสองศูนย์สองสองราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะสี่แสนสองหมื่นสองพันราคาตอนนี้สี่แสนสองหมื่นสองพันหนึ่งสี่แสนสองหมื่นสองพันสองสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่สองสี่สองสี่สองหกแล้วนะสี่แสนสองหมื่นหกหนึ่งค่ะสี่แสนสองหมื่นหกพันแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นแปดพันสามศูนย์ล้านในลานประมูลแล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นสองพันลานประมูลแล้วนะสี่แสนสามหมื่นสองพันหนึ่งสี่แสนสามหมื่นสองพันบาทนับสองซื้อต่อไปต่อได้สี่พันราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะสี่แสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งหกพันแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นหกพันหนึ่งสี่แสนสองหมื่นหกพันแปดพันสี่ศูนย์แล้วค่ะสี่สองแล้วนะสี่แสนสี่หมื่นสองพันแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นสี่สี่สองนะคะสี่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 หกสี่แปดห้าศูนย์ราคาออนไลน์ค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันแล้วค่ะตอนนี้สี่ห้าสองห้าสองไปต่อกดมาค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันสองซื้อต่อใช้ได้นะสี่แสนห้าหมื่นสองพันบาทราคาออนไลน์สี่ห้าสี่แล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นสี่บาทหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นสี่บาทสองสี่แสนห้าหมื่นสี่พันหกพันแล้วนะสี่ห้าหกแล้วนะคะไปต่อกดมาค่ะสี่แสนห้าหมื่นหกพันแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่ห้าแปดห้าแปดลามประมูลแล้วนะคะซื้อต่อเชิญได้สี่แสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งค่ะสี่แสนห้าหมื่นแปดพันสองสี่แสนหกหมื่นบาทแล้วค่ะตอนนี้ออนไลน์ค่ะสองพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่หกสองแล้วค่ะแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นสองพันสองสี่แสนห้าหมื่นสองบาทสี่หกสี่แล้วนะราคาไปต่อกดมาเลยนะคะสี่แสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นสี่พันสองสี่แสนหกหมื่นสี่พันบาทราคาออนไลน์นะคะคุณลูกค้าสามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สี่แสนหกหมื่นสี่พันบาทหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นหกพันสองสี่แสนหกหมื่นหกบาทราคาออนไลน์นะคะหมายเลขแปดพันแล้วค่ะห้าเจ็ดศูนย์แล้วค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันแล้วนะคะสี่เจ็ดสองเจ็ดสองกดต่อไหมสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่พันไปต่อค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่บาทหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่บาทสองสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทราคาออนไลน์นะคะหมายเลขสามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนับสามขายค่ะ
เปลี่ยน อะไร เอฟสอง อะไร อะไรค่ะ เปลี่ยน เอฟสอง อะไร เปลี่ยน เอฟหนึ่ง เอฟสองอะไร เอฟหนึ่ง เอฟสอง เอฟสองค่ะ เอฟหนึ่ง เอฟสอง อะไร หนึ่ง เอฟสอง ขายค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ สามศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ ไม่ได้ไป สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ ต่อไปมาชมต่อลำดับที่